วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางยุพิน อาสานอก ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอแวงใหญ่ มอบหมายให้ นางสาวพนิดา โคตา ครูผู้ช่วย และนายเศรษฐวุฒิ กุพรัง ครูอาสาสมัคร กศน.พร้อมด้วยคณะครู กศน.อำเภอแวงใหญ่ เข้าร่วมประชุมการจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอแวงใหญ่ วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นางยุพิน อาสานอก ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอแวงใหญ่ ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา ได้เข้าร่วมประชุมผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ และบุคลากร สำนักงาน กศน.จังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ สิบเอ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายถาวร พีดี ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธี พร้อมมอบนโยบายขับเคลื่อนการดำเนินงานให้แก่ผู้บริหาร สถานศึกษา และบุคลากรในสังกัดสำนักงาน กศน.จังหวัดขอนแก่น ผ่านระบบวีดิทัศน์ทางไกล ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ด้วยโปรแกรม Microsoft Teams ณ ห้องประชุมกัลปพฤกษ์สำนักงาน กศน.จังหวัดขอนแก่น วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา นางยุพิน อาสานอก ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอแวงใหญ่ ร่วมประชุมเพื่อจัดการสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพื้นที่อำเภอแวงใหญ่ ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอแวงใหญ่ชั้นสอง วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นางยุพิน อาสานอก ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอแวงใหญ่ และนางสาวพนิดา โคตา ครูผู้ช่วย ได้เข้าร่วมประชุมการยกระดับคุณภาพการศึกษา กรอบแนวทางการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ณ ห้องประชุมกัลปพฤกษ์สำนักงาน กศน.จังหวัดขอนแก่น วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ นางยุพินอาสานอก ผู้อำนวยการกศน.อำเภอแวงใหญ่ ร่วมงานพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน นำโดย นายถาวรพีดี ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วย นายวรินทร์วิรุณพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดอุดรธานี นายคมสันสารแสน รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ นายสัญญายุบลคิด รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษา และบุคลากรในสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น โดยมี นายเอกราชช่างเหลา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธี ณ วัดธาตุพระอารามหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางยุพินอาสานอก ผู้อำนวยการกศน.อำเภอแวงใหญ่ ได้เข้าร่วมประชุมชี้แจงจุดเน้น และแนวทางการดำเนินงานสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมี นายสุรศักดิ์ อินศรีไกร เลขาธิการกศน.เป็นประธานในการประชุมและมอบแนวทางนโยบายสู่การปฏิบัติ ณ หอประชุม ทีปังกรรัศมีโชติ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นางยุพินอาสานอก ผู้อำนวยการกศน.อำเภอแวงใหญ่ นางสาวพนิดาโคตา ครูผู้ช่วย และนายเศรษฐวุฒิกุพลัง ครูอาสาสมัครกศน.เข้าร่วมประชุมชี้แจง การเข้ารับการประเมินคุณภาพภายนอก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นางยุพินอาสานอก ผู้อำนวยการกศน.อำเภอแวงใหญ่ ร่วมประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ สอง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมี นายจารึกเหล่าประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธาน พร้อมด้วย นายถาวรพีดี ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ และบุคลากรสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ณ หอประชุมกัลปพฤกษ์ สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกา นางยุพินอาสานอก ผู้อำนวยการกศน.อำเภอแวงใหญ่ พร้อมด้วยนางสาวพนิดาโคตา ครูผู้ช่วย นายเศรษฐวุฒิกุพรัง ครูอาสาสมัครกศน.และนางสาวรุจิรัตน์ธานา ครูกศน.ตำบล ได้เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนปฏิบัติการตามนโยบายและจุดเน้น การดำเนินงานสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมกัลปพฤกษ์ สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น เพื่อจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาและแผนการปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ ภายใต้หลักการกศน.เพื่อประชาชน ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพ วันอังคารที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางยุพินอาสานอก ผู้อำนวยการกศน.อำเภอแวงใหญ่ และนางสาวพนิดาโคตา ครูผู้ช่วย ได้ลงพื้นที่กศน.ตำบลทั้งห้าตำบล ได้แก่ หนึ่ง กศน.ตำบลโนนทอง สอง กศน.ตำบลโนนสะอาด สาม กศน.ตำบลใหม่นาเพียง สี่ กศน.ตำบลคอนฉิม และ ห้า กศน.ตำบลแวงใหญ่ เพื่อออกเยี่ยมให้กำลังใจคณะครูกศน.ตำบล และครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน ในการเตรียมความพร้อม กิจกรรมการเรียนการสอน ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และให้คำแนะนำในการปฏิบัติงานในพื้นที่เขตตำบล